Foureveryou2 เลื่อนออนแอร์นะครับ เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ 2 มุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับ มัน 2 มุมได้ไหม ได้แหละ <laughs> ก็จากกำหนดการเดิมนะครับ วันที่ 18 ธันวาคมนะครับ จะเริ่ม on วันแรกใช่ไหม เขาเลื่อนไปเป็นวันที่ 20 อีก 2 วันนะครับ แต่ว่าตอนแรก on สองทุ่มครึ่งใช่ไหม แต่ว่าไปวันเสาร์เป็น สามทุ่มครึ่งนะทุกคน ฝากแชร์ ฝากบอกเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ หลังจากที่ ฟินกับ Forever You แม็กกี้บาส โจฮันนอต และก็พี่ทันที่โดนซื้อร้านกาแฟไปโดยไม่รู้ตัว โดนปัดมือพี่แพ้แล้วสินะ ที่โดนนะตอกย้ำในไลฟ์กันอยู่ตลอดนะครับ และใครที่ถามว่าพี่ทันมาหรือเปล่าซีซั่น2 มาลุ้นกันนะครับ ว่าพี่นิวเขาจะโปรดปรานพี่ทันหรือเปล่านะครับ besidethesky ต้นฟ้าใต้ฝุ่นนะครับ แล้วก็ สามารถรับชมได้ทางช่อง GMM 25 นะ แล้วก็ชม uncut ได้ทาง VTV เหมือนเดิมนะครับ ใครสะดวกแบบไหนก็จัดไป คราวนี้ on วันเสาร์ก็สะดวกเลยนะ เพราะอีกวันหนึ่ง ไม่ต้องไปทำงาน หรือว่าบางคนทำงานก็ไม่เป็นไร เพราะว่าการดูซีรีส์ของเราดูเวลาไหนก็ได้อยู่แล้วนะครับ ใครสะดวกดู uncut ก็ดู uncut ใครสะดวกดูแบบอยากดูแบบ สดๆเลยก็GMM 25 สามทุ่มครึ่งนะครับ ก็มาลุ้นกันนะว่าความฟินความจิ้นจะมีแบบไหนกันมาบ้าง แต่ส่วนงานFirst Episode นะครับ วันที่ 18 ธันวาคม ก็ยังมีเหมือนเดิม ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ยืนยันว่ายังมีเหมือนเดิม เพราะว่า โปรโมทไปหมดแล้ว จำหน่ายบัตรไปหมดแล้ว แล้วบัตรก็หมดเร็วมากไปแล้วด้วยนะครับ หลายคนก็ เฝ้ารอ เฝ้าตอนผมไลฟ์เนี่ยมีแต่คนมาถามว่า 18 ได้หรือยัง 18 ธันวาได้หรือยังนะ แต่ว่าทางโซเชียลต่างๆก็มีแบบ มาสปอยกันบ้างแล้วนะครับ ทั้งเบื้องหลังการถ่ายทำ ทั้งภาพโปรโมทต่างๆ ก็ คู่ไหนจะมาแบบฟินจิ้นจิกหมอน เชียร์คู่ไหนกันบ้างครับ ชอบใครเราเปิดโหวตนิดนึงแล้วกัน ว่าชอบคู่ไหนมากที่สุด หรือชอบใครมากที่สุด แต่ส่วนใหญ่ก็ชอบโจฮันนอตกันมาก่อนอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วพี่ทัน ที่โดนโหวตมาในไลฟ์เยอะแยะมากมายว่า เมื่อไหร่พี่ทันจะมีคู่ ก็อยากมีเหมือนกัน แต่ยังไม่มี คนที่ไหนเนี่ย คนกรุงเทพ <laughs> อยากให้พี่ทันคู่กับใคร และอยากให้เป็นเรื่องไหน ปีหน้ามาลุ้นกันนะครับ พี่ทันเขาอาจจะมีคู่ก็ได้ ใช่ไหม ใช่ไหม เอาอย่าลืมนะ ช่อง GMM 25 นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราออนช่องวันใช่ไหม เดี๋ยวใครไปเปิดช่องวัน เฮ้ย สามทุ่มครึ่ง ทำไมยังไม่มาสักที ปิดช่องไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณ GMM ด้วยนะครับ ที่โปรดปราน Forever You ของเรานะครับ แล้วก็ ปลายปีนี้ส่งท้ายกันด้วยซีรีส์ฟินๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ปีหน้ามาลุ้นกันนะว่า ทางพี่นิว GMM และซีรีส์ที่เป็นซีรีส์วายที่ทุกคนสาววายชอบมากๆเนี่ยจะมีเรื่องอะไรออกมาให้ชมกันอีก เพราะว่าพี่นิวเขาก็ผลิตซีรีส์แต่ละเรื่องออกมาคือ เราเห็นกันอยู่แล้วครับว่าความฟินความจิ้น ความฮอปความเย็น มันดีมากๆอยู่แล้ว เตรียมติดแฮชแท็กเลยนะครับ besidethesky forever you ต้นฟ้าใต้ฝุ่นนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ดีๆกันด้วยว่าชอบซีนไหนกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมโหวตให้หน่อยนะ ว่าอยากให้พี่ทันคู่กับใคร เหมาะสมกับใคร และเป็นบทอะไร เพื่อผู้จัดพี่นิวเขาจะเอ้ยพี่ทันเขาเหมาะกับบทนี้นะ ใช่ไหม จริงๆแล้วอ่ะผมอยากแนะนำทุกคนแล้วก็พี่นิวนะครับ ถ้าพี่ทันรวยเท่าพี่โจฮัน ก็อาจจะเบียดเบียดพี่โจฮันได้หรือเปล่า และที่สำคัญที่จะฝากบอกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆครับ ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว พี่แม็กครับ คุณโจฮันครับ คุณซื้อร้านกาแฟผมไป คุณยังไม่จ่ายค่าร้านกาแฟเลยนะครับ ผมจะไม่มีกินแล้วนะครับไส้แห้งแล้วนะครับ มือที่โดนปัดค่ารักษาพยาบาลก็ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นใครเอ็นดูพี่ทันฝากทวงตังค่าร้านกาแฟจากพี่โจฮันด้วยนะครับ และคนเขียนบทถ้าเกิดว่าจะให้เป็นพระเอกนายเอก ก็ลองเขียนให้พี่ทันเขารวยๆดูบ้างนะครับ <laughs> ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Forever You ลิ้นพันเลย ฝากติดตามด้วยนะครับ Forever You ภาค 2 นะครับ 20 ธันวาคมนี้ทาง GMM 25 นะครับ ย้ำ GMM 25 นะครับ 3 ทุ่มครึ่ง แล้วก็uncut ได้ทาง VTV แล้วก็ฝากติดตามช่องพี่ทันเขาด้วยนะครับ ช่อง MP M ตัวแทนหมู่บ้านนะครับ แล้วเจอกันนะที่รักทุกคน